โอ้เพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้ยามเช้าก็มาดูสวนนะครับหลังบ้านเพื่อนๆดูในนี้ต้นพริกครับ พอฝนตกมาหลังฝนตกมาเมื่อวานนี้นะครับ ตกแรงด้วยนะฮะดูกำลังออกลูกเลย นะฮะทำให้สวนครัวเราคือ พริกครับ ล้มนะฮะเราจะต้องเข้ามาดูแหละแบบนี้นะดูครับลูกกำลังติดครับ อ่าดอกเขาก็กำลังติดนะฮะ พริกแดงจินดาครับเพื่อน นะฮะแดงจินดาเดี๋ยวเราจะต้องเอาดูโคนเขาล้มลงมาครับเขาล้มลงมาอย่างนี้นะฮะ หาของดันไว้ก่อนครับ ใช้ก้อนหินดันไว้ก่อนนะครับไม่ให้เขาล้มนะฮะให้เขาตั้งอยู่ โอเคนะดันไว้ก่อน นะถ้าเขาล้มลงมามันก็จะทำให้ ต้นของเขาเนะ่ะไม่ได้รับแสงแดดอันนี้ก็ได้รับแล้วนะนี่ต้นต้นแรกนะครับ มีปัญหานะครับเรื่องฝนตกมาดินดินดินเขานุ่มนะนุ่มแล้วก็ทำให้ลำต้นเขาอ่อนแอ นะฮะแต่กำลังเป็นดอกครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆ ต้นนี้ดอกก็ ดกมากนะกำลังให้ผล <coughs> นี่ฮะ นะ พริกแดงจินดาครับดอกดกนะฮะ นะฮะ ดอกเขากำลังเป็นเยอะเลยครับ ดกในต้นนี้ อ๋อเขามีมีผลผลิตแล้วครับนี่ฮะ นะฮะผลผลลูกใหญ่ด้วยนะฮะ นี่ฮะ ดูฮะดูผลผลิตของเขา ออกมานะครับนี่คือชุดแรกของเขาออกมาฮะ พริกลูกใหญ่มาก ใหญ่มากครับโอ้โห ดูฮะนะ ยาวเท่าฝ่ามือเลยนะฮะยาวเท่าฝ่ามือเลยนี่คือคือผลผลิตของเขาครับนะเดี๋ยวเราเราจะรอดูว่าเขาจะ เหลือง เหลืองเราก็สามารถเก็บได้ นะฮะ นะเหลืองตากเราไปตากแดดได้นะเป็นพริกได้หรือเราจะทำกับข้าวเราก็ใช้รุ่นนี้ได้ครับนะฮะ นะ นะทำผัดนะฮะ นะทำกับข้าวได้นะฮะเราใช้รุ่นนี้ได้นะฮะนี่นี่ออกมาอย่างนี้นะครับใช้ได้เลยฮะเดี๋ยวเราเก็บไปดูอีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆโอ้โหนะต้นนี้ นะฮะดูดู นี่นะอีกต้นหนึ่ง งามมาก โอ้นี่ลูกเขาครับนี่ดู ออกอีกครับนี่นะฮะ นะฮะโดนน้ำฝนนะครับทำให้เขาเติบโตขึ้นนะฮะ ใหญ่มากนะฮะใหญ่มากนะฮะมีสองสองลูกและดอกเขาก็กำลังเป็นนะเป็นแล้วก็เป็นเป็นอ่า กำลังเป็นลูกออกอีกนะฮะนะฮะนี่ต้นหนึ่งนะฮะต้นนี้ นะอีก นะครับ นะฮะ เนี่ยต้นนี้ก็กำลังงามเขางามครับงามมากใบเขียว ขจีเลย นี่อีกต้นหนึ่งครับ นะฮะแต่ว่าผลผลิตเขาได้แล้วคือต้นนี้นะฮะและอีกต้นโน้นนะฮะที่อยู่ด้านโน้นนะครับได้แล้วนนลูกเขา โอเคเลยครับเนี่ยฮะนะเราได้แล้วนะครับ พริกแดงจินดาเพื่อนๆพามาชมสวนครับ นะเราได้ทานแล้วครับนี่นี่อันนี้เราก็ใช้ได้แล้วครับเวลาไปผัดเราก็ใช้ได้ เราจะรอให้เหลืองก็ได้นะครับแล้วก็ตากแห้งเป็นพริกแห้งแดงจินดา นะได้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับเพื่อนๆครับพามาดูความสวยความงามของสวนครับ นะฮะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม